ราคาวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่สูงขึ้นประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังส่งผลกับวัดด้วยนะครับ เพราะว่าหลายพื้นที่อาจจะมีข้อจำกัด แล้วก็ความเสี่ยงจากการเดินบิณฑบาตทำให้โรงครัวของวัดต้องปรุงอาหารสำหรับพระสงฆ์เอง อย่างเช่นที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ละวันจะต้องมีการปรุงอาหารถวายพระสงฆ์แล้วก็สามเณรกว่า 300 รูป ด้วยงบประมาณที่จำกัด นี่ถือว่าเป็นความท้าทายไม่น้อยครับวันนี้คุณสมครานเครือบุญนะครับจะพาคุณผู้ชมไปบุกถึงโรงครัวของวัด เพื่อที่จะดูนะครับว่าที่นี่เขาบริหารจัดการวัตถุดิบอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ในโรงครัวของวัดแห่งนี้นะครับเรามาดูว่าการบริหารจัดการเรื่องของอาหารภายในวัดที่ต้องเลี้ยงดูสามเณร พระแล้วก็ฆราวาสกว่า300ชีวิตนะครับว่าเขาดำเนินการยังไงครับ ครับเมนูวันนี้เราทำอะไรบ้างครับ
เมนูในตอนเช้าวันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวต้มนะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มปลา
ครับ
ซึ่งปกติเราก็จะทำประมาณตี 5เนาะเริ่มต้มข้าวแล้วก็7 โมงเนนก็จะลงมาฉัน อันไหนที่ไม่มีตามตลาดเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นข้าวผัดบ้าง แล้วเป็นอะไรนะเป็น ข้าวราดแกงก็จะมีปรับเปลี่ยนนะครับ
แต่ช่วงนี้หมูแพงวัสดุแพงเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนการ
ก็จะ หาเอาที่มัน
วัตถุดิบ
วัตถุดิบที่มันสามารถที่จะหาซื้อได้เนาะ
ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยไหมครับ
ทำทุกเช้าข้าวต้มข้าวผัด อาหารเช้าเนี่ยนะก็
ครับ
ทุกเช้าก็ส่วนหนึ่งนี้ก็จะไปบิณฑบาต
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่บิณฑบาตไม่ได้แล้วก็กลับมาฉันข้าวต้มถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะญาติโยมก็จะมาใส่บาตรจำนวนบางตาหน่อยก็จะได้น้อยนะครับแต่ถ้าวันพิเศษวันขึ้นปีใหม่วันสำคัญต่างๆนี่คือได้เยอะนะได้เยอะ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะญาติโยมก็จะมาใส่บาตรเยอะหน่อย
เป็นกิจวัตรประจำวันของพระเณรที่วัดแห่งนี้ที่ทุกเช้าจะต้องออกเดินบิณฑบาตไปตามถนนห้วยแก้ว แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ส่งผลให้พุทธศาสนิกชนที่มักจะเดินทางมาทำบุญใส่บาตรลดจำนวนลง
เนื่องจากว่าเป็นวัดที่มีพระภิกษุสามเณรเยอะมาก เยอะที่สุดในภาคเหนือโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเชียงใหม่เรา พระภิกษุสามเณรเหล่านี้ก็เป็น เยาวชนชาวเขาซึ่งเรานำมาบวช ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจนถึงเพชรบูรณ์ ไปคัดเลือกเอาเด็กมาบวช ได้ให้การศึกษาเราเรียนตั้งแต่ มัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย เพราะฉะนั้นจะมีปีละประมาณ300 400บางทีมีถึง500แต่มาช่วงโควิดนี้ก็ปรากฏว่าบิณฑบาตมันก็ได้ ไม่มีค่อยมีญาติโยมใส่บาตรเพราะฉะนั้นก็กลับมาฉันข้าวต้มที่วัดเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะ
เสียงระฆังในเวลา 10:50 น.เป็นสัญญาณแจ้งให้พระเณรในวัดแห่งนี้ทราบว่า ถึงเวลาที่ต้องลงมาฉันเพลภายในหอฉัน โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19
ก็ก่อนเข้ามาก็ต้อง สวมแมสกันทุกคนแล้วก็ สแกนตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ฉีดเจลล้างมือแอลกอฮอล์ ก่อนที่จะเข้ามาฉันข้างใน เมื่อมาฉันแล้วก็ จะ พยายาม ให้ห่างๆเว้นระยะอย่างน้อยโต๊ะหนึ่งก็ประมาณ4 ลูก บางทีถ้าสามเณรลงมา มากก็เราก็จะจัดเสริมโต๊ะเยอะแต่ถ้ามาน้อยก็นั่งโต๊ะละ2 3เต็มที่ก็4 ลูก
วัดศรีโสดาพระอารามหลวงเป็นวัดที่สถาปนาก่อตั้งโดยครูบาเจ้าศรีวิชัย ในปีพ.ศ. 2477 ช่วงดำเนินการก่อสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ปัจจุบันวัดเป็นศูนย์บ่มเพาะศาสนทายาท และงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาบนดอยให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคเหนือ และยังเป็นจุดตั้งศูนย์งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาบนดอยโครงการพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาค มูลนิธิธรรมะห่มดอย และโรงเรียนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ สมคัญเครือบุญ ThaiPBS รายงาน